ครับ สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งใน Plant versus Zombie ด่านสระน้ำเลเวลที่ หก นะครับ ครับผม เราไปกันเลยครับ ไป ครับผม ในด่านที่ หก นี้ มีซอมบี้แปลกมาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งตัว เป็นซอมบี้ขับรถอะไรสักอย่างนะครับ ครับผม เราไปดูกันเลยครับ เราก็จะใช้แผนเดิมนะครับ มี Sunflower Pea Shooter Snow Pea Repeater Walnut ใบบัวนะครับ แล้วก็ตัวสาหร่าย ตัวพริกนะครับ ตัวหนึ่งก็จะเป็นงับงาบนะครับ ไปครับ จัดไป เราก็จะใช้แผนเดิมนะครับ ลงทานตะวันไปก่อนหนึ่งตัว แล้วก็เก็บสะสมพระอาทิตย์นะครับ ก่อนที่ซอมบี้จะมาเราลงทานตะวันให้เยอะที่สุดนะครับ มาแล้วครับซอมบี้ตัวแรก ตอนนี้เราก็จะใส่ Pea Shooter ลงไปนะครับ ถ้ามีพระอาทิตย์เหลือเราก็จะใส่เป็นตัวใบบัวไปด้วยนะครับ รีแพดซอมบี้ตัวที่สองเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ต้องเก็บพระอาทิตย์สำหรับตัว Pea Shooter นะครับ ทานตะวัน ลิลลี่แพดนะครับ มาไม่ซ้ำแถวกันเลยครับ ตอนนี้ซอมบี้ใส่เป็น Pea Shooter ไปอีกเรื่อยๆเลยนะครับ ด่านนี้เราจะลงทานตะวันแค่แถวเดียวนะครับ มาแล้วครับ ซอมบี้หัวกรวย เราก็จะใส่เป็น Snow Pea นะครับ มาอีกแล้วครับ ซอมบี้หัวกลวยเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามากันได้ครึ่งทางของเวฟแรกแล้วนะครับ ทันหรือเปล่าครับนี่ ตัวในน้ำก็เริ่มมากันแล้วนะครับ สโนพีบนฝั่งเต็มแล้วนะครับ เหลือแค่ในน้ำครับ อีกสองตัว ในน้ำหัวกลวยก็เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เวฟใหญ่เวฟแรกมาแล้วนะครับ เราลงสโนพีไปทุกแถวแล้วนะครับตอนนี้ แล้วต่อไปเราก็จะลงเป็น repeater นะครับ เสียงสตาร์ทเครื่องรถมาแล้วครับ จัด pig ไปก่อนครับ หนึ่งตัว wave ใหญ่ wave แรก หมดไปแล้วนะครับ เราใส่ repeater ไปแล้วนะครับหนึ่งตัว สองตัวครับ repeater ที่เหลือเราก็จะใส่ repeater ให้เต็มทั้งแถวนะครับ ก่อนที่ wave ใหญ่ wave ที่สองจะมา แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับสำหรับดอกทานตะวันแค่แถวเดียว ในน้ำเราก็จะเริ่มลงวอลนัทแล้วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ wave ใหญ่ wave ที่สอง ไม่รู้เราจะไปได้ถึงไหนนะครับ wave ใหญ่ wave ที่สองมาแล้วนะครับ repeater เรายังไม่เต็มแถวเลยนะครับ ยังขาดอีกหนึ่งแถว เสียงสตาร์ทเครื่องรถก็มาแล้วครับ จัดพริกไปครับ หนึ่งเม็ด แต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องน่าห่วงนะครับ เพราะรู้สึกว่าจะมีรถแค่คันเดียว แล้วก็จบครับ เราก็ได้ตัวใหม่มา ไปดูกันครับว่ามันชื่อว่าตัวอะไร ไปกันเลยครับ ชื่อว่า สไปวีด นะครับ เป็นเหมือนตัวหนามๆนะครับ จะทำลายซอมบี้จาก พื้นนะครับ จากฝั่งพื้นนะครับ ไปดูกันครับ กับด่านต่อไป เลเวลเจ็ดครับ ไปเลยครับ ด่านต่อไปก็จะมีตัวดำน้ำครับ ทั้งตัวดำน้ำทั้งรถ อะไรสักอย่างนะครับ ครับผม เราก็จะใช้ ตัวเดิมไปก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา เราก็จะมีเป็น ดอกทานตะวันนะครับ Pea Shooter Snow Pea Repeater Lily Pad Walnut ตัวพริกนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ของเรา ตัวพื้นหนามนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่ลืมไม่ได้เลย คือตัวสาหร่ายครับ ครับ จัดไปครับ ด่านนี้เราก็จะยัง วาง Sunflower ไว้หนึ่งตัวเหมือนเดิมครับ เอ้ยหนึ่งแถวเหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า จะทันไหม ก่อนจะถึงเวฟแรก เราจะวางได้แค่ไหน ตอนนี้ซอมบี้เริ่มออกมาแล้วนะครับ ออกมาเร็วมาก ตัวที่สองมาแล้วครับ ตัวที่สองล้มไปแล้วครับ ตัวที่สามออกมา มาไม่ซ้ำแถวกันเลยทีเดียว เราต้องเก็บสะสม ทานตะวันนะครับ ให้เต็มแถวให้เร็วนะครับ เพื่อที่จะผลิตพระอาทิตย์ได้เร็วขึ้น มาแล้วครับ ซอมบี้หัวกรวย จัดสโนพีไปก่อนครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าพอมีเหลือ ก็จัดเป็น ใบบัวไป ซอมบี้หัวกรวยมาอีกแล้วครับ จะทันไหมเนี่ย เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ สโนพีเราผลิตไม่ทันแล้วนะครับ พีชูเตอร์ก็ยังไม่เต็มแถว ตัวในน้ำก็เริ่มมาแล้วนะครับ ใกล้จะถึงเวฟแรกแล้วด้วย สโนพีเรายังไม่เต็มแถวเลย เวฟใหญ่เวฟแรกมาแล้วนะครับ ยังไม่มีตัวแปลกอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในน้ำมีหัวโปยมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราต้อง รีบลงสโนพีให้เร็วที่สุดนะครับ ไปครับ ต่อไปเราก็จะใช้แผนเดิมนะครับ เป็น repeater นะครับ สำหรับแถวถัดไป เริ่มมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเวฟที่สอง เราจะเอาอยู่หรือไม่ไปดูกัน เรามาครึ่งทางของเวฟที่สองแล้วนะครับ ตัวดำน้ำมาแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะลงวอลนัทไปด้วยนะครับ เพื่อที่ว่า ตัวดำน้ำมันจะโผล่ขึ้นมาให้เรายิงได้นะครับ เอาละครับวอลนัทผลิตไม่ทันนะครับ เราก็จะลงตัวสาลายไปก่อน Repeater ลงไปครับ หัวกระแป๋งก็เริ่มมาแล้วนะครับ สำหรับเวฟที่สองนี้ จะทันไหมเอ่ย หัวกระแป๋ง กระแป๋งหลุดไปแล้วครับ ทีนี้ก็สบายแล้วแล้วครับ เวฟใหญ่เวฟที่สองมาแล้วนะครับ เราลง repeater เสร็จพอดี ยังไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องรถยนต์นะครับ ตัวถัดไปที่เราจะลงคือตัวหนาม ตัวหนามนี่คือจะลงได้เฉพาะ บนฝั่งนะครับ ในน้ำเราไม่สามารถลงได้ ถ้าลงไปในน้ำมันก็จะไม่มีผลอะไรครับ ต่อให้มีลิลลี่แพดก็เถอะ ตัวหนามนี่คุณสมบัติมันคือถ้าซอมบี้เดินผ่านมันก็จะโจมตีจากด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ชนิดไหนก็แล้วแต่ มีผลทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งซอมบี้ที่เดินถือประตูนะครับ เราก็จะลงตัวหนามไปสักสองแถวนะครับ มาแล้วครับ ตัวรถ เหยียบตัวหนามทีเดียวไปเลยครับ ตัวหนามเรา ไม่เป็นไรครับ ลงใหม่ได้ เสียงสตาร์ทเครื่องรถมาอีกแล้วครับ จัดไปครับ และแล้วเวฟใหญ่เวฟสุดท้ายก็มาครับ เวฟที่สามเสียงสตาร์ทเครื่องรถมาก่อนเลยครับ บุ้มเรียบร้อยไปแล้วครับ รู้สึกว่าในน้ำ จะ เยอะอยู่นะครับ รอบนี้ หัวก็แป๋ง ตัดสาหร่ายไปหนึ่งดอกครับ เหลือแค่ซอมบี้หัวกลวยกับซอมบี้ธรรมดานะครับ เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งด่านครับ เราก็จะได้ตัวใหม่มา ตัวนี้หัวจะมีไฟด้วยนะครับ ไปดูครับว่ามันชื่ออะไร ครับสำหรับตัวใหม่นี้มีชื่อว่า Torchwood นะครับ คือเวลายิงถั่วไปนะครับ ถ้าผ่านตัวนี้มันก็จะกลายเป็นลูกถั่วไฟนะครับ ซึ่งจะมีแรงแรง damage ที่สูงมากนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ จากนายพีนัทครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย